สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องโลกของแมลง คุณครูมีเพลงเพราะๆมาฝากนักเรียนด้วย เราไปร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังเพลงหนอนผีเสื้อกันไปแล้วนะคะ นั่นคือวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ระยะเริ่มแรกก็คือการวางไข่ หลังจากที่ผีเสื้อวางไข่แล้ว ในระยะ 3-5 วันก็จะเป็นตัวหนอน หลังจากนั้นในระยะ 15 วันก็จะเป็นตัวดักแด้ พอเป็นดักแด้แล้ว 7-10 วัน ก็จะเป็นผีเสื้อเต็มวัยนะคะ เป็นผีเสื้อสวยๆที่เราเห็นกันตามดอกไม้และต้นไม้ต่างๆค่ะ ต่อมาคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำก็คือ ทำหนอนน้อยของเรานะคะ ไปทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
วิธีการทำหนอนน้อยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หลอดค่ะ กรรไกรมนค่ะ ปากกาเมจิกค่ะ ดินสอค่ะ
ตัวเตียม
ไม้บรรทัดค่ะ
ออกมาจาก
เราจะใช้ดินสอกับไม้บรรทัดวัดขนาด
ใครกัน
4 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ
นอ
หลังจากนั้นเราใช้กรรไกรมนตัดกระดาษค่ะ
กระดึบกระดึบไป
มาตัดตามกันเลยนะคะ
ใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็จะใหญ่ขึ้นตัวกระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ
เราจะได้กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ออกมาจาก
หลังจากนั้น
เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันนอ
พับนะคะ พับครึ่งหากันค่ะ
กระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
พับครึ่งเสร็จพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
กระดึบดึบไปบน
พับทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ
กัดกินกิน
พับตรงกลางหากันค่ะ
นอนแล้วเจ้านอนก็จะใหญ่พุ่งตัว
จากนั้น ตัดเป็นรูปทรงโค้งนะคะ โค้งๆ
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนา
ตัดโค้งทั้งสองด้านค่ะ
น และคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ายังเป็น
เสร็จแล้วกางออกค่ะ
มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ
เราจะได้ตัวหนอนแล้วนะคะ ใช้ปากกาเมจิกค่ะ
เวลาแล้วหนอดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย
ตกแต่ง ลูกตาของหนอนนะคะ ลายของหนอนค่ะ
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่
ตัดให้เป็นทรงมนเล็กน้อยนะคะ
บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
แค่นี้เราก็จะได้ตัวหนอนกระดึบกระดึบแล้วนะคะ หนอนน้อย เตรียมตัวไหมคะ พับตามรอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบ
ตรงนี้เราพับเป็นพัดสามารถพับเป็นพัดสลับไปมาได้นะคะ
กระดึบกระดึบไป
แล้วตรงนี้ก็ทำเป็นแบบนี้นะคะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน
เสร็จแล้วเราก็กางออก
กัดกัด
ให้หนอนเป็นทรงโค้งค่ะ
อิ่มแล้วก็นอน
เตรียมนำหลอดกันมาเลยค่ะ
แล้วเจ้านอนก็จะใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบ กระดึบดึบดึบกระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูก
แค่นี้เราก็จะได้หนอนน้อยกระดึบกระดึบแล้วนะคะ
ไปกระดึบกระ กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
ขอบคุณค่ะ